สวัสดีครับมาแล้วครับบาทนี้ มาแล้วครับสามหก สามหกไถผานซีครับ สามหกไถผานซี อยากเป๊ะแน่จังหน่อยครับเพราะว่า สปริงเอโซดึงขางมัน ตายนะครับขางหนึ่ง เพิ่นท่านได้เปลี่ยนอยู่นะครับ มาเบิงสามสี่ครับไถไห้ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี้ครับเขมราชครับ ฝนตกแห้งอีหลีเมื่อคืนนี้ พากันปลูกมันสนั่นครับผมทางเขมราชเฮา <coughs> สามสี่ครับจอดครับ จอดให้กำลังใจครับสามสี่ มาครับมาเบิงสามหกครับมือนี้ พามาเบิงสามหก เบิงครับมาเบิงไกลๆครับ พลละครับกับเสียเติ้นคือเก่าครับผม รถคู่ใจเพิ่น รถคู่ใจรถแรงเพิ่นครับ ฝานซี ตั้งสปริงให้มันจิกจังหน่อยครับข้างหลังมันเลยบ่อยากเปปานใด เบิ่งครับเสียเติ้นครับผม คนเก่าคนเดิมครับ เพิ่มเติมคือไถผานซีครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับโอ้ โอ้แม่นทีมลงน้ำครับ เขารีบๆเออ เบิ่งเลยครับ เติ้นบอกอครับผมนี่ ซับเกียร์ว่าแม่นเกียร์ไอ้รถแข่งอยู่น้องดังแครกเลย เบิ่งเลยครับ บ่เป๋ปานใดครับเอาสปริงหลัง ยันผ่านขี้เมาให้มันจิกแหน่จังหน่อยครับ ยางครับโอ้ ยางก็ยากพี่น้องเอ้ย เอา เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าหั่นละ จากสั้นแหน่ก็ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งเอาเลยครับ เติ้นเสื้อเขียวครับมือนี้ แน่มาตั้งแต่อัน ไกลๆก็เห็นเพิ่นครับเสือเพิ่น ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ บ่เร่งครับผม เบิ่งครับผานครับเขาลืดๆครับ โอ้ มันก็โพดครับเบิ่งเอาเลยครับ แบบเลิกเลยครับ ผานซีเพิ่น ยางครับแลนครับผม คือเก่า ไปครับ เขาครับ เลี้ยวหลังจะเจ็บเอ็นข้อครับเสียเติ้นครับตัวสีแล้วแต่ละงาน เอาแนมเข้าไป เด็กแรกผมก็เป็นคือกันพี่น้อง ไถหน้า แนมเบิ่งแต่ผานครับมันมวนครับมันไถดินดินมันสาดแล้วมันมวน มันเบิ่งแล้วมันเพลินนะครับ ไถไปดนๆบ่ได้ครับเจ็บเอ็นข้อครับพี่น้องกันแนวนี้ เดี๋ยวนี้ฮอดบ่อยากเลี้ยวฮอดเบิ่งผานครับ คันดินเขาๆแนวนี้บ่เลี้ยวฮอดเบิ่งข้างหลังครับแนวนี้ ไถไปเลยขอแต่ว่าล้อมันบ่ฟรีครับ เบิ่งครับ อือ เบิ่งดินพี่น้อง โอ้ขี้หิน โอ้ก้อนบักใหญ่เลยบาดนี้พี่น้อง อือ เบิ่งพี่น้องขี้หินมีแต่รุ่นแนวนี้ครับ ขี้หินแนวนี้นะครับ นี่พี่น้องบาดยางครับนี่ คมขนาดด้วยครับนี่แนวนี้นะ คม คมเป็นตะนายเลยขี้หินแนวนี้ เบิ่งครับ เสียเติ้น ไปเรื่อยๆครับ ไปครับ ให้เบิ่งพี่น้องไถขึ้นเทิงๆได้ครับ สั้นครับ สั้นบ่แห้งนะครับ เบิ่งเลยครับ เขาลึกๆครับผม ไปเรื่อยๆครับเครื่องบ่ได้เร่งครับ เร่งบ่หลายไปเรื่อยๆ เพิ่นใจเย็นอยู่เลยครับเสียเติ้นเฮา จังว่ารถเพิ่นอายุแปดปีเจ็ดแปดปี ยังใหม่กิ๊บครับเลยครับ เปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องเท่านั้นแหละครับรถเพิ่น บ่ค่อยได้ซ่อม ไปครับ เขาลึกๆ เบิ่งครับ ครับ เฮ็ดของเจ้าของครับตัวนี้ เบิ่งครับ เวลารถออกโตต้องปล่อยคาดเอาตีนออกจากคาดเลยนะครับ มันจังบ่เปลืองคาดครับผม ไปครับ เขาดีขนาดครับตัวนี้ โอ้ โหดโพ เช็ดแขวได้พี่น้องเป็นหินแห่ครับทั้งไต ไปครับ กล้องจากสั้นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เพิ่นไถได้แล้วประมาณสิบไร่พี่น้อง มันสิมีทั้งอีก ข้างๆกันนะครับเพิ่นไถห้องก็แล้ว มองงานประมาณหกไร่นะครับมองนี้ประมาณ สี่ไร่ห้าไร่พี่น้อง เบิ่งเลยครับเบิ่งให้เบิ่งกันคุณครับ ไปครับ ย่างไปนำก้นเพิ่นเสียเตินเฮา ปั๊บ เพิ่นซับเกียร์หนึ่งครับมองนี้ขี้หินหลายครับคอยไปครับตรงนี้ ซ้ำนี่บ่ถือว่าหลายนะครับ มีหลายกว่านี้ครับก็มี ยกนี่ โอ้ ไปครับ ครับ สามหกครับผม เสียเติ้ลบอกอ ว่างปั๊บ เขาลึดๆเลยครับ โอ้ พี่น้อง ขี้หูเต้นดองๆเลยครับผมว่างั้น โอ้โคตร ไปครับยาง สับสองครับโอ้ เขาดีขนาดครับ ความกว้างซ้ำผานห้าผานหกเลยครับ ผานสี่ อ้าว เอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ